สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ว่าทุกคนทุกท่านมากินข้าว นี่มื้อนี้ ได้แกงหน่อไม้พี่น้อง
แกงหน่อไม้พี่น้องมื้อนี้
แล้วก็ สิเฮ็ดแจ่วไข่ป่นไข่อืมป่นไข่นี่
เจียวไข่
มื้อนี้อาหารอันนี้เด้อาหารใกล้สิ้นเดือนพี่น้อง
อาหารไก่สิ้นเดือนพี่น้องเมนูก็สิลอยหลอ
อืม
มึง เมนูใส่หยังแหน่เนี่ย
เอใส่หมูใส่เห็ดน้ำอืมนี่ข้าวพี่น้องกินเพื่ออยู่พี่น้องมามา
แกงหน่อไม้ใส่หมูติ
นี่
แกงหน่อไม้ใส่หมูพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่าวทองจัดให้มีบักอื้อพร้อมเด้
อื้อพร้อม มามา
ยายคือน่ากินเด้อพี่น้องเป็นตาแซ่บแท้บ่าวทอง
เดี๋ยวจะเฮ็ดป่นไข่ก่อนนี่
จัดไป
ป่นไข่
ปนไข่ใหญ่เนี่ย
ใส่ชูรสน้ำปลา
กินถ่าได้
เอา พริกป่น อืม
ปนไข่ไข่ยังไข่เป็ดหรือไข่ไก่ไข่ไก่พี่น้อง
แม่น ใส่ไก่ นี่
บ่าวบนสิกินถ่าเด้อ โอ้คือเป็นตากินแท้วะเฮ็ดเองวายเนี่ย
อาหารบ้านๆนี่พี่น้อง อืม กินเพื่ออยู่นี่
หน่อไม้หน่อไม้ยังเนี่ย
นะ
หน่อไม้ยัง
หน่อไม้ไผ่
มีใบผักกะแยงครับ
แม่นมาเด้อ กินข้าว
อืมคักอยู่
เฮ็ดป่นไข่ ใส่ผงชูรสก่อน ป่นเบิดบ่หรือว่า ป่นเบิดทั้งสามบ่หรือว่าเอา
ลองก่อน
เอาสองก่อนนะ
อืม
อุ้ยใส่พริกป่นน้ำพี่น้อง นี่ อาหารบ้านๆเนี่ย
คนลาวขาดบ่ได้คือข้าวเหนียวพี่น้องกินข้าวกับหยังคือเก่าข้าวเหนียว
ใส่น้ำปลาซีน้ำปลา จังซี่ก็เรียบร้อยแล้วนี่ป่นไข่
บนไทย
นี่ย้อนอดีตสมัยตั้งแต่ สามสิบปีหลังมา
อืม
อาหารบ้านนาเนี่ย อันนี้อาหารตั้งแต่สมัยอดีตอย่างน้อยๆพุ่นพี่น้องสามสิบ
เมนูหลัก
สามสิบกว่าปี ได้เวลาไม่
อืม
ไม่เอาได้บ่
นะ นะ
อันนี้ลองเบิ่ง เป็นอะไร
เดี๋ยวก่อน
เป็นตาหน่วยบ่
เขาเจ้าว่า อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า
อืม
เฮาก็ อยู่หม้องเฮ็ดงานคือเก่าพี่น้อง
คือเก่าหม้องเก่าหม้องเดิมพี่น้องเอ้ย นี่แหละชีวิตประจำวัน
มาขึ้นนะ
อ่ะ
โอเค
ลองเบิ่งมัน
เบิ่งให้เพิ่นเบิ่งหน้าตาก่อน
เข้ากันอยู่บ่ นี่ป่นไข่พี่น้องนี่
ก็เอาไข่มาคนใส่ บักพริกนะพี่น้อง
นี่ อาหารสมัยในอดีตนี่
อืม
ย้อนอดีตมา
<laughs> ป่นไข่
ป่นไข่ สมัยตั้งแต่ยังน้อยพี่น้องเอ้ยนี่แหละอาหารหลัก นี่ป่นไข่ ไปแน่เคยกิน อืม
ยังมาเอา
แซ่บเสย ยืมใส่เลยเด้อภาษา
อยู่หม้องเฮ็ดงานคือเก่าเอาท่องวะ
อันนี้บัวไล่ ยืมมาใส่
หม้องเฮ็ดงานคือเก่า
เพิ่มเติมคือข้าวเหนียวขาดบ่ได้พี่น้อง อืม
ไปกินแกงกินออม กับข้าวเหนียว
มามา คนไทยมันใครเคยกินอ่ะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยอาหารใกล้สิ้นเดือนที่แหละ
สามสี่มื้อแล้ว
อืม
ฝากตอบน้ำเบาท้อง
มัน
จำ
มันก็
คำยัง
มันก็แซ่บไปอีกอย่างหนึ่งแน่เนาะ
แซ่บ
บ่ได้กินหลายปี คนไทย สมัยอย่างน้อยนะโว้ย เป็นอาหารหลักเลยแหละ
ลอง สดสดจะเข้ามาเลย
สดสด อืมสดสด
โอ้เขาเบื่อคนคน
อืม
เอากันแย่ง อืม อืม คักคัก
เบื่อท้ายเบิ่งนี่เฮ็ดเองนั่นนี่ ยันพี่น้องมันเบื่อ
บางคนก็มักบ่คือกันหน่อยเนาะ เมื่อเอ้า
ไปโลตัสเมื่อวานเห็นไอ้
อืม
น้ำ ยานางเลยซื้อมาแกงเลยซะ
ทางว่า
ไปโลตัสวันนี้โลตัสแพกษา โลตัสใหม่
เอ้า มีหน้าไม่น่าขายเดี๋ยว
อืม
อืม
ก็ตาเนี่ย
แซ่บไปแบบนึงว่ะ
คนละแบบคนละอย่าง
คนไข่อะ ลอง
แซ่บพี่น้อง
มันก็แล้วแต่ผู้มักก็พี่น้องเนาะแต่สำหรับ บ่าวกับบ่าวท้องก็คือว่าแซ่บพี่น้อง แต่กินไข่ต้มเนี่ยถือว่าสุดยอดเด้อ ยังหน่อยนะ อืม
จังซี่แหละสมัยแต่ก่อนอย่างน้อย อ้ายน้องก็สามสี่คนเนาะ ต้มไข่จังซี่แหละ สามสี่หน่วยเฮ็ดป่นจังซี่ก็ปากันจ้ำกินพี่น้อง แล้วข้าวแล้วน้ำเซ้ย
เมนูยอดอดีตตัวน่ะ
อืม ย้อนอดีต
อืม
ตั้งแต่สามสิบกว่าปีหลังอะนะ
ก็ว่ามันแตกต่างนะ
หึ
แตกต่างอย่างว่าเด้ ซื้อเขาก็มาเฮ็ดเอง
หึ
ซื้อเขาก็มาเฮ็ดเองรสชาติบ่คือกัน
บ่คือกันคนละอย่างเลย
อืม
ถ้าซื้อซื้อเอากินบ่ท้องสิบ่มักปานใด ว่าเฮ็ดเองเนี่ยเราเฮ็ดเต็มที่แบบ
อืม
เครื่องเราเต็มที่
รสชาติบ่ถึงใจเนาะ
อืม ซื้อกินจะออกรสแบบเปรี้ยวๆมาบ่มักปานใด
รสชาติเขาเนี่ยครับ
อืม
อุ้ยป่นไข่พี่น้องเอ้ย เอา
อืมแซ่บพี่น้อง
อืม
แต่ก่อนเนี่ย ป่นไข่
อืม
แล้วก็ ต้มน้ำไม่ไล่
อืม
ผู้ละนอสองนอแล้วก็ปอก กินอิ่ม
อืม
สดเอาไหม
สดด้วย
เว้ยนี่ยังซี่เลยแล้วนี่
สดป่นไข่
แมน
ลุย ลุย สดป่นไข่พี่น้องเอา
เจาะอีกจน
มา
อืม
อืม คักอยู่
แซ่บคนละอย่างเนาะ
มาได้กินข้าวพี่น้อง
มันใส่บักทองนำ
อืม
เหนียวนี่แกง
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ บางท่านที่บ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามโดยเฉพาะ พี่นิดาพี่น้อง มาได้กินข้าวพี่นิดาคนสวย พี่ไอด้าเอ่ยไอด้าต่างประเทศน้ำแน่ คุณตาหน้าใส
อืม
กินข้าวแล้วบ่ มาเด้อ
กินป่นไข่แซ่บ
ท่านพระเอกของนาย เอฟ ซี ไอได้ทานที่บนนั้นเอ่ยชื่อ
หลายท่านอยู่พี่น้อง แต่ว่าบางบางท่านก็ภาษาอังกฤษอ่านบ่เป็นพี่น้อง
หืม
มีภาษาอังกฤษนำ
ภาษาอังกฤษอ่านเราเป็น
บ่เป็น
ก็คือกันนั่นแหละก็เลยเอิ้นชื่อว่าบ่ถูกต้องพี่น้องเอ้ย
ภาษาปากีสนี่โอ้ยสุดยอดยอม อืม เอิ้นภาษาปากีสเลย เอาไหมหนังเขา
เกิดได้ใหญ่มากฮู้ความกับพ่อแม่พาให้ไปเฮ็ดงานพี่น้อง ลงไร่ลงนา ทำเฮียนก็บ่ได้ไปเฮียนนำเขาดอกครับ
อืม
เงินบ่มี มีน้อย มีพอจะได้กิน
แสดงว่าอาหารมื้อนี้แซ่บ
อืม
แต่ละมื้อเขาบ่เบิด
เอาเบิ่งเนี่ยเขาเนี่ยเบิ่ง
อืม
ให้พี่น้องเบิ่งนำเนี่ย
บางทีป่นไข่พี่น้องเขาจนบ่เหลือแต่ละมื้อเขาเหลือ
สังเกตเบิ่งเอาบ่แซ่บบ่แซ่บ อื้อหือ
แต่ละมื้อสองคนกินข้าวบ่เบิดพี่น้องแต่มื้อนี้ป่นไข่นี่โอ้เบิดเสย แซ่บหลายนี่ป่นไข่
แกงหน่อยแท้
บ่หน่อไม้หน่อเดียว หน่อไม้เขาเอามาให้นะ ไม่ให้ตามตามหน่อหน่อหน่อย
ตัวแต่บนเลย
พอดี <coughs> ต้มกินกับแจ่ว เห็นไปไอ้โลตัสเมื่อวาน เห็นน้ำยานางก็โอ้ยมีหน่อไม้นี่ว่า ซื้อมาแกงซะหน่อยนึงพอได้กิน
จักบ่แซ่บบ่แซ่บ
มึงดิ กับข้าวกับเบิดข้าวกับเบิดพี่น้องแซ่บหลายมัน อืม เอา พี่น้อง คลิปนี้ก็เต็มที่แล้วพี่น้องอิ่มเต็มที่อิ่มน้ำอิ่มน้ำสำราญ เอา คลิปนี้ก็มีแล้วเนาะพี่น้อง อย่าลืม ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้
แจ้งเตือน
พลาดคลิปใหม่เด้อพี่น้อง เอามาที่นี่ก็สำเร็จแล้วอืม
ก่อนจากกะบ่าวโบก็สิฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้เฮาสองคนเด้อ บ่าวทองบ่าวโบพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศกินข้าวหม้องเฮ็ดงานคือเก่าพี่น้องต่อไปก็สิพัฒนาตัวเองในการเฮ็ดคลิปเฮ็ดวิดีโอ
อืม
ออกสู่สายตาทุกท่าน
อืม
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยพี่น้อง
พยายามเนาะ
ไป
เอา สบายดี
สบายดีพี่น้อง